สวัสดีป้าลุง วันนี้มาพบกับน้องน้ำขิงอีกแล้ว วันนี้เราจะมาตำบักหุ่งกินแลง เฮาสิใส่หอย ใส่บักพริก ใส่บักเด่น ใส่ผักเทียม แล้วก็ใส่ข้าวปุ้น น้ำ
กำลังเตรียมเครื่อง
กำลังเตรียมเครื่อง
ก่อนสิไปชมคลิปว่าแนวใดก็
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อ
แล้วก็อิหยังอีก ซอยเบิ่งโฆษณา
ซอยเบิ่งโฆษณาน้ำขิงแน่เด้อ
พอสิได้เงินซื้อขนมนะ สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ให้น้ำขิงดำเนินรายการเนาะ
บักเด่นหมากใหญ่
ว่าแม่สิซอย
ใช่ล่ะ ซอย ซอยบักหุ่ง
เอาบ่ แม่ไปเอาแก๊สมาให้จ้ะ
จะสิตำบักหุ่งบ่ล่ะ หึ
เสียเปียกเบิด
โอ้ ตาย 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 โอ้ คนน้อยนี่กะ
เก่ง เอาพี่มาตั้งไปก็ได้
นี่ถึงบ่ล่ะ เอาสาก สากอยู่ไส
เอ้ย คนน้อย คนน้อย
ระวังเด้อ หัวซุบลงนี่นะ
หัวซุบใส่ครกเด้อ อา ดำเนินเว้านำติเฮ้ย เว้าดังๆ โลด เว้าดังๆ โลด บ่ต้องเขิน บ่ต้องอาย
มันเอาไปตำเลยนะ อ้าย อย่าไปจับ
อ่ะ เบิ่งบ่หมดเลย บ่หมดเลย
เอื้อยจักหน่อยบาดนี้ เอ้า
บักพริก
เอาสิใส่อิหยังแหน่ก็บอกป้าลุงนำ
ฮะ
ใส่อิหยังแหน่บอกป้าลุงนำ
ใส่บักพริกก่อน
เออ อันดับแรกใส่บักพริกก่อน
เอ้า ผู้ใดก็อยากตำว่าคุณครกเข้าตาซะเนาะ ระวังเข้าตาจะได้ด่าเบิ่งแม่ใส่แป้งนัวก่อน เอ้า
แม่เอาไปตำอะไร
เอา ถ้าว่าอยากตำ มา แม่ตำให้มา
แม่ตำให้
มันแข็ง
ไปเอามีดมาไปอยู่เคียง
เดี๋ยวนะ
มีด มีด
นี่เราก็สิใส่บักเด่นกันเลย
เป็นตาสิกินได้อยู่บ่น้ำขิง ให้แม่ปาดให้ก็ได้ จะจังตำ
โอเค เองอีก อย่ามีดบาดมือเพิ่นได้มา แม่ปาดให้บ่
เออ
โอเค จะเป็นคนยั่วใส่บักเด่นเนาะ ใส่ยังอีก
ใส่บักนาว
โอเค มา
กินอีหยัง
ยั่วยั่ว คอยตำ สิโขกเข้าตา โอ้ มีดก็ได้ คือไม่โขก
กินยังเว้ย นะ
เยอะเยอะ
ใส่
เยี่ย
มะนาว
ใส่ยังมัน
มันใส่ยังบัดนี้
ฮะ
ใส่ยังบัดนี้
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา เออ
ถืกลูกบ่ ใส่ อันนี้มันถืกหน่อยหนึ่ง โอเค แม่ขอโทษ บ่ได้ อันนี้บ่ถืกหรอก เอาไหม เอา มายัง มะเขือ
มะเขือ มะเขือแดง ไก่ยัง บักเด่น
บักเด่นใส่เด้ บักถั่ว บักถั่วบ่ใส่ดอก ใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดกก็ใส่เอง
เอา อย่าสิโจกลงมือนี่ได้กินบ่เป็น
คอยไหล คอยไหล
เอาจอกกะใส่ เอา อีก อีก เต็มบวงเลย
พ่อ พ่อ
โอเค พอก่อน พอ พอ เดี๋ยวจังซี่เบิ่งว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บ อีหยังอันนี้
ขนม
แป้งนัว
แป้งนัว
ค่ะ แป้งนัวนี่คือว่าบ่แซ่บด้วยแหละ ยั่ว ยั่ว มีหอยแบบนี้เลยพี่น้อง เอาหอย บักหุ่งแล้วก็ข้าวปุ้นเนาะ เฮ็ดแบบตำซั่วมื้อนี้พี่น้อง มา เอามาใส่ เอาของมาใส่
ฮะ
ใส่ยัง เอาปลาลูก ใส่บักหุ่งกันเลย
ข้อยสิเป็นคนตำ
โอเค อ่ะ ตำก็ตำ อ่ะ ใส่บักหุ่ง ใส่ข้าวปุ้น ใส่เบิดนี่เดียวบ่ อุ้ย มันบ่ได้อันเนี้ยเจ้าฮะ ใส่บักหุ่งเจ้าอยู่ไสล่ะ
เหี่ยละ
เหี่ยละ อ่ะ ตำ ตำ ใส่หอย หยวก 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 โอ้
ดีดใส่ตาได้
ของอยากตำบักหุ่ง อยากตำบักหุ่งอยู่มื้อใดกันล่ะ
ตำ ตำ ตำ
กะว่าสิแซ่บอยู่บ่ นะ บ่ถนัด
เออ
ตำ เอาหยัง เอาหยัง ซิมดูล่ะ เป็นหยัง
เผ็ด คนตำอิหยังก็บ่กิน
ให้จานก่อน ให้จาน
ซิมก่อนจ้าเอ้ย บ่นัว เดี๋ยวปรุงใหม่ก่อนพี่น้อง
เอาถ้วย เอาจานสิพอบ่ล่ะ จานน้อยๆ
นะนี่
เออ
จังแซ่บ
อาจารย์ใหญ่อะ นั่งดีๆ ตรงก็นั่งงามๆ นั่งงามๆ เออ เป็นผู้หญิงไผสินั่งเนี่ย
เอาสิเห็นตูด โอ้ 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 บ่ได้ยะมันโป่งเข้าตา ซิมดูละ แซ่บๆ
ไป ไปกินเลย
ผัก
มา
ป้าลูกกินข้าวนำกัน
สบายดีพี่น้อง เอ้ย
มีตัวกวนอยู่ดุม
แซ่บบ่เคียงตำบักหุ่งก็
แซ่บ
เห็น เอา
โอ้
มีอ่อมขี้เหล็กนำพี่น้อง
แล้วมันใช้อ่อมขี้เหล็ก
แซ่บ
แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจบอกอะไรเด้อพี่น้องเนาะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้แน่พี่น้องเอ้ย เพราะช่วงนี้แบบโฆษณาบ่เข้า จักแนวใดมัน จักแนวใดคนเบิ่งหน่อยวะ
อ่ะ
เอิ้นปลาลูกกินหรอ มาเผ็ดดิ
เป็นจังได๋ ฮะ
เผ็ด
จังฮุบใจฮุบใจกับพริก แบบบ่อยาก <laughs> อยากตำแต่บ่ค่อยอยากปานใดของกินอันนั้นไปบางอย่าง กินน้ำหวานเบิดเป็นถ้วย จีนตัว แซ่บ
อืม
กินโซปลาลูกมันตี้ค่ะ
บ่เผ็ดมัน อืม รสดำบ่
บักหุ่งเพิ่นตก
เอาไปเก็บไปก่อนนะ ไปเก็บมั้ย
ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ยิ่งแน่เด้อ มายังมาเฮ็ด อีกเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย